สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอสคนรักแบ็คโฮครับ พาท่านผู้ชมมาดูรถ REMIXER สี่พันห้าร้อย นะครับ เป็นรถ WIRTGEN นะครับ คันข้างหน้านี้จะเป็นรถทำความร้อนนะครับ โดยมีแผงเป็นเตาความความร้อนครับ ให้ความร้อนบนพื้นผิวยางมะตอยด้านบนนะครับ คันนี้เผายางมะตอยนำมาก่อนนะครับ ดำ ดำมาด้านหน้าประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับ และคันหลังจะเทยางมะตอยใหม่ แล้วก็จะมีหัวหัวกัดจะเป็นเพลาเพลากัด กัดยางมะตอยแบบเก่า แล้วก็มามิกกับยางมะตอยใหม่ แล้วก็ปูลงด้านหลังได้เลยครับ ท่านใดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดไลค์คลิปนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือนให้ด้วยครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปเรามีให้ชมมันทุกวันนะครับ แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยครับ โฆษณา ห้า วิถึง สามสิบ วิก็ต้องอดใจรอหน่อยครับ ไม่ต้องกดข้ามนะครับ รายได้จากโฆษณาก็เป็นค่าใช้จ่ายครับในการเดินทางไปถ่ายคลิปหาคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นรถของบริษัท ซี ซี จักรกลก่อสร้างนะครับ เห็นยังครับสติกเกอร์ภาษาอังกฤษ ซี ซี ครับ เป็นเตาความความร้อนครับ เห็นยังครับ สีส้มๆ จะให้ความร้อนบนพื้นผิวยางมะตอยด้านบนนะครับเผาให้ร้อนครับ ตัวนี้น่าจะเป็นก๊าซนะครับ คันนี้จะเป็นรถก๊าซนะครับ เวลาก๊าซหมดก็ได้เติมเอารถก๊าซมาเติมใส่ถังนี้ได้เลยครับ มีถังดับเพลิงสีแดงด้วยครับ สำรองไว้เลยครับ เป็นถังฉุกเฉินนะครับ ถ้าเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นมาครับ ได้ดับเพลิงกันนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นเตาด้วยครับ เตาทำความร้อน ข้างหลังก็เป็นเตาทำความร้อนด้วยครับ ความร้อนไม่แน่ใจครับว่ากี่ร้อยองศาครับ ส่วนคันนี้เป็นรถ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับได้มาเทยางมะตอยใส่ในรถ Remixer สี่พันห้าร้อย หลังแล้วนะครับ กระบะรับยางมะตอยครับของรถรีออสเลนนี้ครับกระบะมันค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วในกระบะรถบรรทุกมันจะสูงกว่าครับ ปล่อยขึ้นเลยครับตรงเตาด้านหน้า ร้อนจัดนะครับพี่น้อง นี่จะเป็นเราครับ เราสกาเลยขึ้นนะครับ เตานี้จะกัดผิวยางมะตอยชั้นบนครับกัดขึ้นมาเลยครับแล้วก็ยางจะกัดขึ้นมามาครับมาผสมกับยางใหม่ครับ ผสมยางใหม่แล้วก็ลองปูด้านหลังได้เลยครับด้านหลังนี่จะเป็นเตารีดปูยางครับ เห็นยางครับยางยางใหม่ครับ จะลำเลียงจากสายพานขึ้นมาลงข้างบนนี้ครับ นี่จะเป็นเรากันนะครับ เราของเขาจะไม่เหมือนรถรีไซเคิลนะครับเราอยากเป็นเราอีกแบบครับเดี๋ยวผมจะแนบรูปไปให้ครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเข้าใจนะครับ ข้างบนจะเป็นเครื่องยนต์นะครับระบบทำความร้อนระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ครับ WIRTGEN REMIXER สี่พันห้าร้อย ครับ จัดจำหน่ายโดย WIRTGEN Group Thailand ครับ นี่จะเป็นสว่านครับในการกวนยางมะตอยยางเก่ายางใหม่ครับ ลูกบัญชามาครับ เตารีดนี่จะเป็นเตารีดของโวกาเล่ครับหรือว่าโวจีรี่ครับ คันนี้เป็นรถ น่าจะคันที่สองของภาคใต้นะครับรถรถลีคันนี้ครับ คันแรกเป็นของบริษัทอ่าพัสสุธีครับอยู่สุราษฎร์นะครับแต่ว่าคันนั้นเป็นรถ นานแล้วนะครับรถคันแรกของภาคใต้เลยครับในยุคแรกๆครับ คันนี้ก็เป็นคันที่สองครับคันนี้ก็ มาทำอยู่หลายปีแล้วด้วยลงมาประจำการที่บริษัทซีดีครับ ส่วนคันล่าสุดจะเป็นของเพชรรุ่งโรจน์ก่อสร้างนะครับ เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลยครับราคาแปดสิบล้านนะครับแกะกล่องใหม่มาเลยครับ ข้างหลังนี้ปูแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้เราเรากัดที่ความลึกสี่เซนนะครับ เรากัด สี่เซนแล้วก็ปรับปรุงใหม่ เพิ่มอีกสามเซนครับรวมแล้วเป็นยางเจ็ดเซนนะครับตอนนี้ ตรงที่ตีนกับตรงที่ตีนคนที่เขายืนอยู่เห็นไหมครับสีขาวเขาจะเป็น เราหัวกันนะครับ เราหัวกันอยู่ในนั้นครับ พอกัดขึ้นมาแล้วจะลำเลียงแล้วก็มามาอยู่ตรงนี้ครับ ยางมอเตอร์ผ่านการตัดแล้วจะมาอยู่ตรงที่ผมชี้เมื่อกี้ครับ แล้วก็ใต้ท้องรถนะครับ ส่วนยางใหม่ที่ลงมาจะลงผ่านสว่านครับสว่านหรือว่าสปริงตัวนี้ครับ พอลงจากตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวกระจายครับระหว่างยางเก่ายางใหม่จะมา mix กันนะครับ mix กันแล้วก็ปูผ่านเตารีดครับ เตารีดมันจะรีด รีดให้ยางมะตอยเรียบ พอปูแล้วยางใหม่มันจะหนากว่าครับแต่ว่าเรากดอัดลงไปให้แน่นนะครับลงไปให้เสมอให้ได้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ รถบดที่เป็นตัวบดอัดก็เป็นรถบดแฮมนะ หรือว่ารถบดบิ๊กดาวครับ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็ได้ปูย่างอยู่ ทางหลวงสายเอเชียครับ ตรงนี้น่าจะอำเภอนาบอนครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ยืนตรงเกาะกลางนะครับ พอมายืนฝั่งนี้รถสัญจรไปมาผ่านนิดหน่อยก็ต้องขอไปด้วยครับ ดูหลายๆมุมนะครับมุมนี้รถจะค่อนข้างขับผ่านนะครับ ระยะทางสายนี้ที่ได้ทำนะครับประมาณสามกิโลครับ หลังจาก เทไปครับก็ต้องหูกระบะด้วยครับเพื่อที่อยากเคลียร์ยางมอเตอร์ครับ ระหว่างรอรถ ถอยก็มาเทยางมอเตอร์ครับ บรรยากาศยามเย็น คันหน้านี้ก็ได้เผาไปประมาณ ห้าสิบเมตรแล้วนะครับ มาแล้วครับรถยางคันต่อไปมาแล้วรอจัดพี่น้อง รอจังเลยพี่น้องเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับกระบะท้องเรือด้วยครับ รอจัดครับ ถอยมาแล้วครับ ถอยมาแล้ว รถยางกันต่อไปครับ อีซู จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับเป็น semi dump นะครับ กระบะท้องเรือครับ ปนัสมาวิน เอส เอ็ม บี ครับ สวยจัดครับคันนี้ อย่างรอเลย ถอยลงในกระบะเลยครับลายตรงแล้วก็ดำได้แล้วครับ เป็นกระบะท้องเรือนะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูกระบะดำกันเลยครับ กระบะต่ออากาศครับ เท่จัดครับพี่น้อง เป็นรถเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ของบริษัท ซี ซี จากคน สไตล์ญี่ปุ่นเลยครับแนวนี้ครับแต่งมาเยอะครับ อันนี้จะเป็นรถแก๊สนะครับ เขาเรียกว่ารถ รถทำความร้อนนะครับ เตานี่จะออกสีแดงเลยครับพี่น้อง ยังครับ แดงแจ๊ดเลยครับเหมือนเตาเตาแก๊สเลยครับ จะให้ความร้อนบนผิวด้านบนของยางมะตอยครับ นานๆทีต่อเจอครับรถรอครับ กระบอกดำน่าจะเป็นยี่ห้อนี้ครับ เอช วาย วี ครับ ยางมอเตอร์ใหม่จากที่มาหมดแล้ว ตรงนี้จะเป็นน้ำจากรถ รถบดนะครับรถบดน้ำในการหล่อเย็นหล่อลูกกลิ้งครับ รถบดแฮม เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้บดแล้วครับ วันนี้เห็นก็บอกเขาเรียกรถบดบิ๊กดาวครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรครับ รถบดล้อเหล็กสองล้อครับหน้าหลังครับใช้น้ำในการหล่อเย็นครับเพื่อไม่ให้ ยางมะตอยติดที่ลูกกลิ้งครับ ได้กดปุ่มได้กดปุ่มสั่นสะเทือนแล้ว หลังจากรถบดบดคันนี้บด จนทั่วผิวยางมะตอยใหม่นะครับต่อไปก็จะเป็นรถบดล้อยางครับ ต่อไปจะเป็นรถบดล้อยางครับ ไดนาแพ็ก ซี พี สองศูนย์ห้า รถบด ขนาดเจ็ดล้อนะครับ หน้าสามหลังสี่ครับ ถอยหลังแล้ว ปัจจัยหลักเลยนะครับ ถนนเรียบไม่เรียบขึ้นอยู่กับรถบดชุดนี้นะครับ ซาไกเทียสสองพันนะครับคันนี้ แบบเก้าล้อยางครับ คันนี้ก็เป็นซาไก ซี แซด เจ็ดศูนย์หนึ่งครับแบบเจ็ดล้อยางครับ มีวอลถอยหลังด้วยครับ ถอยมาแล้วครับ สเกเนียอย่างรอเลยครับ ของใครไม่รู้ ที เอ็น เอส Logistics รถบด ทั้งสามคันนี้ครับข้างหลังครับจะจะต้องบดไอ้ทั่วลายยางมาตอยที่เพิ่งลงใหม่ครับลายใหม่ครับตรงนี้ต้องบดไอ้ทั่วด้านบนเลยครับ แบบนี้จะเป็นตัวบดให้ยางมาตอยเรียบให้แน่นนะครับ ให้แน่นตามที่เราต้องการนะครับ คันนี้จะเป็นลายหน้าครับอยู่หน้าสองคันนู้นจะเป็นอยู่ข้างหลังครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ